สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการเกาะติดพรีเมียร์ลีกครับเกาะติดฟุตบอลอังกฤษวันนี้ครับพรีเมียร์ลีกครับ ต้องหลีกทาง <laughs> พรีเมียร์ลีกหลีกได้ไงพรีเมียร์ลีกหลีกทางให้กับ FA ครับ นะครับผมสุดสัปดาห์นี้ครับ วัน คืนวัน พฤหัสต่อเช้าวันศุกร์ใช่ไหม4 ต่อ 5 มกราคมก็เริ่มแล้วคู่แรกจนถึงคู่สุดท้ายครับเข้าวันที่9ตี 3:15ก็คือวันจันทร์นะก็คือคืนวัน พฤหัสคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์คืนวันจันทร์5คืนรวด นะครับมี FA ครับรวมกันทั้งหมด32คู่แต่เราเลือกวิเคราะห์มา24คู่เนอะปีนี้ก็เข้า2024วิเคราะห์24คู่กับวันที่3FA ครับรอบ3ก็วิเคราะห์วันที่3มกราคม2024ใช่ไหมเลขมันคล้องจองกันหมดสอดคล้องกันหมด FA ครับรอบ3วิเคราะห์วันที่3มกราคม2024 2024 24ก็วิเคราะห์24คู่อะไรอย่างงี้ นะครับผม วิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็24คู่นะมีพาเลซเอเวอร์ตันเบรนท์ฟอร์ดวูฟนะครับผมฟูลแลมรอเทอร์แฮมสเปอร์เบิร์นลี่วิมเบิลดันอิปสวิชนะครับแล้วก็มีวอลกับเลสเตอร์นะครับซันเดอร์แลนด์กับนิวคาสเซิลแบล็กเบิร์นเคมบริดจ์นะครับจิลลิงแฮมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเฮาเบอร์มิงแฮมนะครับนอริชบริสตอลโรเวอร์นะครับ QPR บอร์นมัธนะครับเซาท์แฮมป์ตันวอลซอลนะครับสโต๊กไบรตันวัตฟอร์ดเชสเตอร์ฟิลด์เชลซีเปรสตันมิดเดิลสโบรแอสตันวิลล่าลูตันโบตันแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นอตติงแฮมฟอเรสต์แบล็กพูลปีเตอร์โบโรกับลีดแล้วก็เวสต์แฮมกับบริสตอลซิตี้อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลโหบิ๊กแมตช์เลยนะครับแล้วก็วีแกนกับแมนยูครับ <coughs> จริงๆยังมีคู่อื่นอีกไม่ว่าจะเป็นเวสต์บอมกับอัลเดอร์ช็อตใช่ไหมเวสต์บอมอัลเดอร์ช็อตอ่ะผมว่าเวสต์บอมน่าจะผ่านอัลเดอร์ช็อตได้ไม่ยากดูแล้วชนะแน่นอนน่าจะมีสัก 5-1 เวสต์บอมจะถล่มอัลเดอร์ช็อต 5-1 นะครับให้ผมเดานะ แล้วก็มี สตีฟเนตอะไรสักอย่างไปเยือนแล้วก็ มีคู่เล็กๆน้อยๆอ่ะซึ่งผมไม่ได้เอามาวิเคราะห์ อะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าพูดกันเล่นๆนะพูดได้หมดอ่ะ ลองเดาเล่นๆดูได้ นะครับมีเชฟเวนคาร์ดิฟเหรอผมว่าเชฟเวนไม่น่าจะรอดน่าจะแพ้คาบ้านให้กับคาร์ดิฟ 1-2 อะไรอย่างเงี้ยสตีฟเนตไม่รู้คุณเนี่ยจะเสมอต้องดูจุดโทษอะไรเงี้ยก็เดาได้หมดอ่ะผมพูดได้หมดแต่เพียงแต่ว่าเราจะเน้นจริงๆ24คู่ซึ่ง24คู่มันจะมีทีมจากพรีเมียร์ลีกทั้ง20ทีม การันตียืนพื้นแน่นอนแล้วก็มีอาจจะมีทีมแบบน่าสนใจหรือดูว่าฟอร์มแรงหรือดูว่าน่าจะเข้าป้ายได้ไม่ยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องระวังแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะเพราะว่ามันจะมีทุก ปีเลยนะครับ FA ครับมีทุกปีที่จะมีแจ็คผู้ฆ่ายักษ์รอคุณอยู่ทีมไหนจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ครับเป็นทีมเล็กที่ล้มทีมใหญ่อะไรอย่างเงี้ย นะครับโอเคเริ่มจากคู่แรกเลยครับเปิดหัวกันเลย <laughs> ต้องเปิดไม่มีหัวให้เปิดเดี๋ยวมันมีแต่ผมเส้นผมเนี่ยมันเปิดหัวยังไง นะครับก็หมายถึงว่าเปิดหัวคือแบบพูด คู่แรกเรื่องแรกอะไรที่เป็นสิ่งแรกคือเรียกว่าเปิดหัว ไม่เกี่ยวกับหัวนี่ไม่เกี่ยว พาเลซกับเอเวอร์ตันครับคริสตัลพาเลซเจอกับเอเวอร์ตัน ผมว่าเอเวอร์ตันน่าจะทำได้ดีถ้วยนี้เชื่อว่าเอเวอร์ตันจะบุกชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 ครับ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดวูฟเหรอเคยเจอกันมาแล้วในลีกเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับเบรนท์ฟอร์ดแพ้วูฟ1-4คาบ้านนะครับก็ยังเชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะแพ้วูฟอีกทีหนึ่งนะครับโดนย้ำแค้นนะครับแต่แพ้แค่1-2แต่ก็เพียงพอครับที่ทำให้เบรนท์ฟอร์ดตกรอบและวูฟเข้ารอบนะครับ ส่วนทางฝั่งของฟูลแลมกับรอตเทอร์แฮมคู่นี้ไม่น่าเป็นปัญหาฟูลแลมเล่นในคราเวนคอตเทจดูแล้วเจอรอตเทอร์แฮมทีมที่เป็นสมันน้อยของลีกแชมเปี้ยนชิพตอนนี้นะครับน่าจะเป็นเบอร์ของตารางถ้าจำไม่ผิดแล้วไปเยือนอีกฟูลแลมเล่นในบ้านโหดอยู่แล้วถ้าเจอทีมระดับนี้ดูแล้วคงไม่ขนาดมือขนาดอาร์เซนอลไปเยือนคุณ เขาเรียกว่าอะไรอาร์เซนอลยังแพ้1-2กลับออกมานะครับ ถล่มฟอเรสต์ถล่มเวสต์แฮม5ทีมละ 5-0 2 นัด 10-0 พอดีนะครับดูแล้วคงไม่ขนาดมือครับจะถล่มรอตเทอร์แฮม 6-0 ผมว่าน่าจะจบถล่มรอตเทอร์แฮมไส้แตกเลยผมว่าน่าจะมัน6-0นะครับฟูลแลมจะเข้ารอบได้แบบไม่ยาก นะครับผมต่อ3ลูกก็ต้องฟูลแลม <laughs> อย่างเงี้ยผมมั่นใจนะครับ สเปอร์เบอร์ลี่ผมว่าสเปอร์ชนะเบอร์ลี่ไม่ยากนะยิงสัก 5-1 สเปอร์จะถล่มเบอร์ลี่ 5-1 เพราะว่าเบอร์ลี่น่าจะไปเน้นในลีกมากกว่าเพราะตอนนี้สถานการณ์ในลีกค่อนข้างร่อแร่เสี่ยงต่อการตกชั้นนะครับผมทำท่าจะเสมอวิลล่าได้ก็ยังแพ้แอสตันวิลล่าได้เลยเกมล่าสุดนะครับสำหรับแบ่งซองกองบดีผมว่าถ้าเป็นกองบดีผมว่าน่าจะไปเน้นในลีกมากกว่าไม่น่ามาเน้นบอลถ้วยอะไรอย่างนี้นะน่าจะยอมชิงตกรอบตั้งแต่รอบนี้เลยนะครับแล้วก็แพ้สบายครับ1-5วิมเบิลดันกับอิปสวิชวิมเบิลดันจริงๆครับไม่ใช่ มิลตันคีนส์ดอนนะคือเมื่อก่อนมันมีวิมเบิลดันจริงๆ แล้ววิมเบิลดัน ล้มละลายเลยแล้วอย่างมันเลยเปลี่ยนเป็นมิลตันคีนส์ดอนแล้วตอนนี้มันมีวิมเบิลดันใหม่รอบหนึ่งกลายเป็นวิมเบิลดันกับมิลตันคีนส์ดอนเป็นคู่ปรับกัน นะครับผมตกใจเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มาเงียบๆ เอ้ามาไปแล้วเหรอ มาแล้วก็ไปเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวก็มา <laughs> มาเงียบๆนะครับไม่ซุ่มให้เสียงตกใจ <laughs> โอเคมิลตันอิปสวิช นะครับ ก็คู่นี้สูสีนะ ถ้าดูจากชื่อชั้นอ่ะคือชื่ออ่ะสูสี เหมือนมันทีมที่เคยโลดแล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกมาก่อนทั้งคู่ แต่ต้องยอมรับว่าช่วงนี้มันค่อนข้างจะห่างชั้นพอสมควรอิปสวิชฟอร์มกำลังแรง อยู่ในแชมเปี้ยนชิพอ่ะ ถึงอันดับ2อันดับ3อะไรเงี้ยอันดับ2ใช่ไหมหัวตารางเลยอ่ะ นะครับลุ้นแชมป์แน่ๆนะครับแล้วก็ลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าด้วย นะครับก็ยังคงเชื่อว่าจะเป็นอิปสวิชที่จะบุกชนะวิมเบิลดันได้1-0 นะครับ เพียงพอครับต่อการเข้ารอบ แล้วก็มีวอลกับเลสเตอร์คู่นี้เป็นทีมจากชปชด้วยกัน นะครับผมเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่ว่าเลสเตอร์นี่ดูดีกว่าเยอะเพราะว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะเป็นหัวตารางนะครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้นะครับผมเป็นเหมือนทหารคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าฝูงก็จ่าฝูง <laughs> จ่าชื่อฝูง <laughs> จ่าฝูงไง ใช่ไหม ผมว่า เลสเตอร์จะบุกชนะวินบอลได้ไม่ยาก 2-0 แล้วกันนะครับ ผมว่า แล้วก็ซันเดอร์แลนด์กับนิวคาสเซิลคู่นี้ศึกไทยไซด์ นะครับโดยแมตช์ย่านไทยไซด์ทางอีสานของทางประเทศอังกฤษเด้อค่ะเด้อไอ้บ้าเป็นคนไทยแล้วอีสานอังกฤษมันไม่พูดเด้อค่ะเด้อหรอกนะครับ ซันเดอร์แลนด์นิวคาสเซิลเหรอ ผมว่านิวคาสเซิลชนะ 2-1 ถึงแม้ว่าตัวจะค่อนข้างพิการตอนนี้ เจ็บมากกว่าไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีตัวผู้เล่นให้เลือกใช้ในจำนวนที่จำกัดอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ผมว่ายังเกรดบอลยังดูอะไรภาพรวมยังดูดีกว่าทางซันเดอร์แลนด์ดีพอที่จะบุกไปแชมป์ทีมคู่ปรับแคว้นในด้านทางฝั่งอีสานด้วยกันได้สำเร็จนะครับผมช่วงนึงก็บุกชนะ 2-1 แล้วก็เข้ารอบไป ส่วนแบล็คเบิร์นกับเคมบริดจ์แบล็คเบิร์นกับแคมบริดจ์อ๋อแคมบริดจ์อะครับอ๋อแคมบริดจ์ แบล็คเบิร์นเจอแคมบริดจ์อะอ๋อเคมบริดจ์มาแคมบริดจ์อะไรเรานะครับไม่ไหวอันนั้นนะครับผู้หญิงคงไม่ชอบแน่ นะครับแต่ถ้าเคมบริดจ์เนี่ย CAMBRIDGE เนี่ย อันนี้ได้นี่ได้ กุหลาบไฟแบล็คเบิร์นโรเวอร์จะเคมบริดจ์ไม่มีเขาจะมาอีกไหมเนี่ยบางทีมาเปิดแบบเงียบๆเนาะ มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงดีคิดจะโผล่ก็โผล่ตกใจหมดเลยนะผมแทบขวัญผวาเลยกลางคลิปเนี่ย <laughs> นะครับ กลางรายการเนี่ยเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยเพราะเราพูดกันเงียบๆด้วยไง ใช่ไหมเราก็ตกใจง่ายด้วยนะครับ แบล็คเบิร์นเจอเคมบริดจ์ผมว่าแบล็คเบิร์นยิงเคมบริดจ์สบายครับ 4-0 นะครับ ถล่มยับอ่ะเอาง่ายๆ ส่วนจิงลิงแฮมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดถึงตอนนี้สถานการณ์ในลีกจะไม่ดีนะครับเป็นทีมท้ายตารางอันดับที่ 20 เลยนะครับผมคริสไวเดอร์ น่าจะพาทีมบุกไปชนะเชฟจิลลิงแฮมได้เพราะจิลลิงแฮมยังดูอ่อนกว่าเชฟยูเยอะนะครับแต่ชนะ 2-1 จิลลิงแฮม 1 เชฟยู 2 นะครับยังคงเอาตัวรอดเข้ารอบต่อไปได้ถึงแม้ว่าในสถานการณ์ลีกไม่สู้ดีแต่เราก็ยังพยายามจะ เข้ารอบให้ได้จะดึงดันให้ถึงที่สุดเข้ารอบให้ได้ ดึงดันเลย โอ้โหขนาดนั้นเลยนะครับแล้วก็เฮาซิตี้กับเบอร์มิงแฮมนะครับเสือนะครับเฮาซิตี้กับทีมลูกโลกเบอร์มิงแฮมนะครับเพิ่งล่าสุดเพิ่งปลดเวลูนี่ออกไปนะครับผมเพิ่ง ถูกปลดไปไม่นานนี้เองนะครับก่อนจะได้คุมเนี่ยเจอเกี่ยวกับเฮาซิตี้ใน FA cup เนี่ยนะครับ โอ้เปลี่ยนโค้ชไปนะครับแล้วเป็นทีมที่อยู่ในชปชด้วยกันนะเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยนะครับแต่เชื่อว่าเบอร์มิงแฮมจะบุกชนะเฮาซิตี้3-1นะครับ แล้วก็นอริชซิตี้เจอบริสตอลโรเวอร์คู่นี้ไม่น่ามีปัญหาครับนอริชยิงสบายครับ 6-2 นอริชจะถล่มบริสตอลโรเวอร์ครับ 6-2 โอ้โห แล้วก็ QPR บอร์นมัธคู่นี้บอลอันโตนีอิราโอล่าชอบสกอร์นี้ครับ 3-0 QPR 0 บอร์นมัธ 3 ชนะแน่นอนนะบอร์นมัธไม่น่ามีปัญหาอันโตนีอิราโอล่าคือเกมล่าสุดเจอสเปอร์อ่ะก็ดันไปโดนเร็วไปหน่อยไงโดนไปก่อนถึง 3-0 เลย นะครับก่อนที่จะไม่มีหือไล่มาหนึ่งลูกจากสกอตแต่ก็ไม่ทันนะครับแพ้อยู่ดีครับ 1-3 จริงๆโหม่งเข้าอีกลูกหนึ่ง 3-2 เลยนะดันล้ำหน้าก่อน นะครับ อูโดกี้มั่นใจอะไรเห็นบอกว่าล้ำแน่ปล่อยให้เขายิงไปเถอะล้ำไงก็ล้ำ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอูโดกี้มั่นใจขนาดนั้นเลยครับ ของสเปอร์เนี่ยนะ แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันกับวอลซอลเซาท์แฮมป์ตันยิงวอลซอลบอกว่า 7-0 เซาท์แฮมป์ตันจะยิงวอลซอล 7-0 เซาท์แฮมป์ตันนักบุญยิงไม่เลี้ยง นะครับผมสโต๊กไบรตันไบรตันจะบุกถล่มสโต๊ก 4-1 ครับสโต๊ก 1ไบรตัน 4 นะครับแล้วก็วัตฟอร์ดกับเชสเตอร์ฟิลด์ครับเชสเตอร์ฟิลด์อร่อยหลากหลายถูกใจทุกคนไม่ใช่อันนั้นเชสเตอร์กริลนะครับ โอเคเชสเตอร์ฟิลด์วัตฟอร์ดเชสเตอร์ฟิลด์แตนอารวาสวัตฟอร์ดชื่อแตนอารวาสแต่ตาสโมสรเป็นรูปกวาง <laughs> นะครับผม นะลูกมันค่อนข้างจะขัดกันเหลือเกินนะครับแตนอารวาสกับกวางกวางกับแตนอารวาสเนี่ยนะครับ ก็ดูแล้ววัตฟอร์ดครับจะถล่มเชสเตอร์ฟิลด์ 4-1 นะครับแล้วก็เชลซีเจอเปสตันนะครับผม เชลซีน่าจะเอาชนะเปสตันได้ครับ3-1ถึงแม้ว่าฟอร์มโดยรวมถือว่ามันจะไม่ได้ว่าดูดีอะไรมากนะเกมรุกยิงได้เยอะพอสมควรแต่เกมรับยังรั่วอยู่นะครับอาจจะทำให้นักลงทุนหลายๆคนอาจจะต้องคิดหนักเหมือนกันนะครับคู่นี้ เชื่อว่า มีสิทธิ์ที่จะชนะไม่ขาดได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วสิงห์บลูน่าจะเอาตัวรอดเข้ารอบไปได้เพราะได้เล่นในเดอะบริดจ์ด้วยเนาะสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยน่าจะเพียงพอครับที่ทำให้พวกเขาเข้ารอบได้ นะครับคือถ้าไม่ประมาทเนี่ยเดียวยังไงก็น่าจะผ่านนะเพราะว่าเปตันมันยังดูเป็นรองอยู่พอสมควรเลยนะครับ ส่วนมิดเดิลสโบกับแอสตันวิลล่าคู่นี้แอสตันวิลล่าก็ยังจะดูดีกว่าทางมิดเดิลสโบอยู่ดีครับเพราะว่า มิดเดิลสโบก็ยังต้องคิดหนักอีกต้องเตรียมตัวไปเล่นใน คาราบาวครับอีกนะครับเพราะว่าดันเข้ารอบลึกนะครับถึงรอบตัดเชือกนะครับผมรู้แล้วทำไมเชือกขาด นะครับเพราะว่าไปตัดเชือกนี่เองเนี่ยครับรอบตัดเชือกตัดตลอดเลยแม่งคิดอะไรไม่ออกตัดเชือกอย่างเดียวเลยรอบสี่ทีมสุดท้าย นะครับโอ้โหอย่างเดียวเลย นะครับ รอบ semi-final ใช่ไหม นั่นแหละตัดเชือกไงนะครับแต่ว่าตัดเชือกในคาราบาวครับแต่ว่าถ้าใน FA ครับยังเพิ่งรอบ3อยู่เจอกับวิลล่าผมว่าวิลล่าชนะ 2-1 ครับ แล้วก็ลูตันโบตันตันทั้งคู่ครับสองตันมาเจอกันลูตันกับโบตันนะครับ ก็โบตันนี่ก็ เมื่อก่อนมีแซมมาไดคุมใช่ไหมเจ้าพ่อบอลโยนนะโยนเก่งเหลือเกินโยนซ้ายทีขวาทีเปิดบอลโด่งตลอดเลยโอ้โหกลางอากาศบ่อยมาก นะครับ ของแซมมาลาไดนะครับผมแล้วก็มีอะไรนะโกเป็นใครครับยุสซี่ฮัตเคเลเนน นะครับผมทีมชาติฟินแลนด์จำได้ตอนเจออาร์เซนอล เซฟไม่ทันโดนเอเมโกคานูยิงเข้าไปแพ้ 2-1 จำได้ ยุสซี่ยัตเคไลเนนนะครับผมทีมชาติฟินแลนด์นะครับแล้วก็ มีใครนะครับเจเจโอโคชา ใช่ไหมครับแล้วก็แซมมี่ลีใช่ไหมเมื่อก่อนแซมมี่ลีคุมโบตันด้วย โบตันเหมือนเดิมเลย นะครับผม แล้วมีใครอีกนะจำไม่ได้แล้วแบบแต่เสื้อขาวๆอ่ะจำได้โบตัน นะครับแล้วแมนยูเคยแพ้โบตัน 0-1 ด้วยนะ แล้วจำได้ว่าโบตันแพ้ชาตัน 0-1 ชาตันเสมอโบตันวันเดอร์เลอร์ 1-1 เย้ดีใจกันใหญ่เอ้ยเสมอ 1-1 <laughs> โบตันตอนที่อะไรนะรอดตกชั้นเลยเวสต์แฮมตกชั้นน่ะ bye bye เวสต์แฮมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วตัวนี้เป็นไงครับตัวเองหล่นไปไกลมากเลยนะครับ โบตันวันเดอร์เลอร์นี่ย้อนความอดีตถึง โบตันนะเนี่ยเหมือนเผื่อเด็กบางคนเผื่อบางคนพี่โบตันใครทีมอะไรอ่ะพี่ไม่รู้จักเผื่อเด็กแว้นถาม <laughs> เด็กตะก้อยถามพี่คะทีมอะไรครับโบตันไม่รู้จักหนูไม่รู้จักอะครับโบตัน คืองี้เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังนะ <laughs> ว่าไปนู่นเลยนะครับก็เล่าให้แล้วแหละประมาณนั้นแหละโบตันมันจะเป็นทีมที่โอ้โหแบบเมื่อก่อนโด่งดังตอนที่แซมมาไดคุม นะครับตอนนี้ไปอยู่คุมไหนทีมไหนแล้วไม่รู้นะคุมทีมไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ ลูตันเจอโบตันน่ะผมว่าลูตันน่าจะเอาชนะโบตันถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้อ่ะคือโบตันมันลงไปค่อนข้างลึกแล้วไง นะครับ ก็น่าจะเป็นลูตันที่จะผ่านโบตันได้นะลูตันจะชนะโบตัน 2-1 นะครับ เดานะเดาล้วนๆเลยนะ ไม่มีข้อมูลนักเตะแบบโอ้โหเดี๋ยวต้องมาวิเคราะห์ใครเจ็บใครแบนอะไรโอ้โหเขาจะลึกซึ้งผมเยอะผมนี่ดูชื่อเดาสกอร์ดูชื่อเดาสกอร์ดูชื่อเดาสกอร์ไปเลย นะครับ โอ้โหแบบฟันธงกันแบบ ฉับฉับฉับเลยอะนะเจมส์เรืองศักดิ์อ๋อฉับฉับฉับโอเค แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้กับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ แมนซิตี้ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์แมนซิตี้ฮัดเดอร์ฟิลด์โอ้โหไม่น่าจะยากคู่นี้คิดทำไมเยอะแยะแมนซิตี้จะถล่มฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ 4-0 แล้วกัน นะครับและเห็นเขาว่ากันว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ก็ใกล้จะกลับมาแล้วเควินเดอบรอยน์ใกล้หายเจ็บแล้วนะครับถ้าสองตัวนี้สองคนนี้ลงมาเมื่อไหร่นี่บันไลได้บันไลทีมคู่แข่งนี่ มันโอ้โหคู่แบบ คู่หูหมาอะไรคือมันว่าเดอบรอยน์ก็ assist เยอะจ่ายบอลดีเล่นเหมือนแบบเป็นราชา เขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นพระเอกของแบบในแดนกลาง นะครับเพราะว่ากันอย่างนั้นส่วนเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นี่ก็ใช้จังหวะค่อนข้าง มันมีโอกาสให้เขายิง10ครั้งน่าจะยิงได้อย่างน้อย4ครั้งอะไรเงี้ยคือ 40% มึงต้องได้อะไรเงี้ย โหถือว่าโหดเหมือนกันนะถือว่าค่อนข้างจะคมเดียวสำหรับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับลูกชายของอัลอิเก้ฮาแลนด์นะครับ ชาตินอร์เวย์นะครับ ก็ไม่น่าจะยากเกมนี้แมนซิตี้จะถล่มสัก 4-0 ผมว่าแล้วก็ฟอร์เรสกับแบ็คพูลผมว่าฟอร์เรสเฉือนอยู่ 3-2 ฟอร์เรสชนะพูล 3-2 ฟอร์เรสต่อ2ลูกลองแบ็คพูล <laughs> ไว้ง่ายแต่ฟอร์เรสเข้ารอบ เจ้าป่านอตติงแฮมฟอร์เรสซึ่งตรงนี้ฟอร์มเริ่มกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งจะชนะแบ็คพูล3-2แล้วมาเข้ารอบไปได้ครับเพราะว่าเปลี่ยนโค้ชจากสตีฟคูเปอร์นะครับผมเป็นนูโน่เอสปิริโตซานโตก็น่าจะเพียงพอที่จะทำให้พวกเขาเข้ารอบได้นะครับแล้วก็ปีเตอร์โบโรกับลีดจะบุกชนะปีเตอร์โบโร2-1ครับเฉือนวิลบุดวิด นะลีดจากยุงทองลีดยูไนเต็ดจะบุกชนะปีเตอร์โบโร 2-1 แล้วก็เวสต์แฮมกับบริสตอลซิตี้คู่นี้ไม่น่ามีปัญหา เวสต์แฮมจะชนะบริสตอลซิตี้2-0นะครับเหมือนที่ทำกับแมนยูนะครับเหลือ ไปถล่มอีกหลายๆทีมก็ดูแล้วถ้าเล่นได้ตามมาตรฐานของพวกเขาก็น่าจะชนะบริสตอลซิตี้ได้ไม่ยาก นะครับเพราะว่าทีมที่เจอมามันแข็งกว่าบริสตอลซิตี้ทั้งนั้นเลย นะครับพวกคุณยังเอาชนะมาได้วันนั้นเจอบริสตอลซิตี้มันคงไม่หมูหกแพ้คาบ้านแน่นะครับผมเล่นใน ลอนดอนสเตเดียมด้วยหรือเมื่อก่อนเรียกว่าอะไรนะอัปตันพาร์ค นั่นแหละนะครับ แล้วก็อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลคู่นี้บิ๊กแมตช์ของรอบนี้เลยนะครับผมคงไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่าคู่อื่นนี้มันก็ไม่มีอะไรที่แข็งไปกว่าคู่นี้แล้วนะครับ ใครจับสลากมาก็ไม่รู้นะครับผมจับอาร์เซนอลมาเจอลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหแม่มือนี่ กูอยากจะตบอยากจะตีมือมันจริงๆเลย จับได้ยังไงอาร์เซนอลเจอลิเวอร์พูล นะครับก็เลิกมาเจอกันแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งเจอกันไปสดๆร้อนๆเจอกันไม่นานนี้เองเมื่อประมาณปลายเดือนธันวานะครับก็ลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์เนอะเสมอกับอาร์เซนอลเป็น1-1โดยอาร์เซนอลยิงนำไปก่อนนะครับ 1-0 แล้วก็ลิเวอร์พูลเสมอ1-1อะไรนั่นแหละนะครับทำให้ แบ่งกันเป็นแชมป์1คะแนนนะครับแล้วก็ยังลุ้นแชมป์กันต่อไปนะครับแต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลนี่ทิ้งอาร์เซนอล5คะแนนแล้วนะเพราะหลังจากที่อาร์เซนอลบุกไปเสมอลิเวอร์พูลได้หลังจากนั้นครับแพ้2เกมติดเลยครับแพ้เวสต์แฮม 0-2 คาบ้านแล้วก็ไปเยือนฟูแล่ม 1-2นะครับก็ยังแพ้อีกแพ้ฟูแล่ม 1-2นะครับก็คือแพ้ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ทั้ง2เกมเลยนะครับ ก็ไม่รู้เป็นไรคือเหมือนไปเอาแต้มใหญ่มาได้ไปเสือกพลาดกับทีมเล็กอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมเลยเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะล้างอายและจะแก้มือเพราะว่าเขาจะตั้งใจเล่นกันตอนเจอทีมใหญ่เท่านั้นเจอเชลซีไปเยือนยังเสมอ 2-2 ได้โดนนำ 2-0 ตีเสมอ 2-2 เจอลิเวอร์พูลนำ 1-0 ยัน 1-1 ได้นำเขา1นำลิเวอร์พูล 1-0 แล้วโดนตีเสมอแต่ก็ยันได้ 1-1 ใช่ไหม เก็บผลเสมอได้ทั้ง2เกมชนะแมนยูใช่ไหมเสมอสเปอร์คือพูดง่ายๆเจอทีมใหญ่แทบไม่แพ้เลย นะครับชนะแมนซิตี้ ระวังอาร์เซนอลให้ดีๆนะ เห็นมีคนบอกว่าอะไรนะ ทีมที่จะมีสิทธิ์เป็นแชมป์อ่ะเขาจะเก็บคะแนนจากพวก top four ด้วยกันแล้วได้คะแนนเยอะสุด ซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยแหละครับ โอ้โหชนะแมนซิตี้ใช่ไหม เสมอสเปอร์เสมอลิเวอร์พูลเสมอเชลซี ใช่ไหมครับชนะแมนยูใช่ไหมครับ แต่แพ้วิลล่า ก็เก็บได้ถึง9คะแนนจาก5เกมเลยนะ โหทำเป็นเล่นลิเวอร์พูลยังไม่ชนะเลยคิดเอาเสมอนอน เสมอเชลซีเสมอแมนยูเสมอแมนซิตี้ โอ้โหเสมอแม้กระทั่งลูตันลิเวอร์พูลอ่ะ โอ้โหไม่ไหวแล้วชนะวิลล่า นะครับแล้วก็แพ้สเปอร์คือพูดง่ายๆว่า เจอ ทีมใหญ่ด้วยกันไม่ชนะเลยนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลที่ชนะมาได้เยอะแยะที่ตบทีมเล็กหมด คือเขาว่ากันว่าถ้าเกิดเจอทีมใหญ่ชนะด้วยกัน ทีมนั้นมีโอกาสเป็นแชมป์แต่ ต้องอย่าลืมว่า มึงชนะทีมใหญ่แต่มึงแพ้ทีมเล็กมันก็เท่านั้นนะครับ ก็จะยากกับการลุ้นแชมป์อยู่ดีคือพูดง่ายๆว่ามันควรจะเล่นให้ได้สม่ำเสมอไม่ใช่ว่าเจอทีมเล็กตบได้แน่ๆมันไม่แน่หรอก มันไม่แน่หรอกมันก็มีให้เห็นมาแล้วว่ามันยังพลาดกันได้เลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมเลยมั่นใจว่าอาร์เซนอลจะชนะลิเวอร์พูล 2-1 เพราะว่าด้วยสถิติของการเจอกันแล้วอาร์เซนอลมักทำได้ดีเวลาเจอทีมใหญ่แล้วมันเกมนี้อาร์เซนอลจะชนะลิเวอร์พูล และจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ลิเวอร์พูลก็ตกรอบไว้แค่นี้แล้วก็ไปเน้นในลีกเอาหรือไม่ก็ยูโรป้าอะไรเงี้ย นะครับ ไม่แปลกใจเพราะว่าเกมนี้คือมันต้องมีคนอยู่คนไปอยู่แล้ว นะครับส่วนทางฝั่งของคู่สุดท้ายครับวีแกนกับแมนยูคู่นี้ไม่น่าเป็นปัญหางูเหลือมเชือกกล้วยคือวีแกนเคยชนะแมนยูแหละแต่ชนะ ไม่กี่ครั้งเอง คือน้อยมากๆคือว่าเจอกัน10ครั้งแมนยูชนะไป9เงี้ย วีแกนชนะ1เงี้ย ไม่เคยเสมอเลยอะไรเงี้ย ก็เหมือนมันบอลแพ้ทางเหมือนแมนยูทีมที่แพ้ทางแมนยูจริงๆมันมีวีแกนกับชาลตันถูกไหมผมเห็น ชาลตันชอบแพ้แมนยูเจอแม่งทีไรแม่งแพ้ตลอดเลยคือพูดง่ายๆว่าแทบจะเรียกว่าให้6คะแนนแมนยูยังได้เลยในหนึ่งฤดูกาล ชาลตันแพ้แมนยูแมนยูชนะชาลตันชาลตันชนะ แมนยูชนะชาลตันแอตเลติกชาลตันแอตเลติกแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไรคือมันจะวน loop อยู่อย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายแมนยูได้6คะแนนเต็ม ใช่แล้วเหมือนวีแกนแอตเลติกวีแกนแอตเลติกแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะวีแกนแอตเลติกแต่คือมันจะวนอยู่อย่างเงี้ยตลอดได้6คะแนนแต่มันเคยมีเผลอวีแกนชนะแมนยู 1-0 เลยอะไรเงี้ยใช่ใช่แมนยูเคยแพ้วีแกนแต่ว่าแพ้น้อยเลยแมนยูจะชนะวีแกน ไม่ยากนี่คือพูดง่ายๆว่าเจอ10นัดชนะไป9นัด นะครับไม่มีใครมาบอกไม่มีนะตกใจก่อน นะครับโอเคประมาณนี้ ก็เชื่อว่าแมนยูชนะ 1-0เหมือนเล่นได้1ประตูปุ๊บอุดเลยอะไรเงี้ยไม่ให้วีแกนยิง นะครับเราจะถล่มวีแกนไม่ได้เราต้องเน้นชนะไว้ก่อนเอาผลการแข่งขันไว้ก่อนคุณต้องชนะไว้ก่อนแต่ เราจะไม่ยอมให้วีแกนยิงง่ายๆเรายิง1ลูกปุ๊บอุดเลยแคปเตนโช <laughs> เขาเรียกว่าอย่างนี้ปุ๊บล็อกเลย <laughs> เหมือนดึงปุ๊บแล้วแบบอย่างนี้เลย นะครับโอ้โห สุดจริงๆนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับวิเคราะห์ไป24คู่ นะครับจาก32นะแล้วก็พูดกันเล่นๆนะตอนแรกนะว่ามันมีคู่อะไรบ้าง นะคร่าวๆแต่ว่าถ้าจริงๆคุณอยากรู้มากกว่านี้ไปเปิดหาดูเอาเพราะว่าข้อมูลเยอะมากนะครับแต่ว่า นอกนั้นคือมันเหมือนกับเน้นไปทางทีมเล็กอ่ะ บางทีคนไม่ค่อยรู้จักหรือแบบว่าโอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> ทีมอะไรวะไม่รู้จักเลยนะครับโอเค นะครับก็วิเคราะห์FA cup รอบ3ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ24จาก32ทีมนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตัว channel กันสักหน่อยนะครับกดไม่ยากครับ TOZE เว้นวรรคครับ CHANNEL นะครับผม แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ก็ติดพรีเมียร์ลีก วงเล็บลีกทางให้กับ FA ครับ ครับผม